สวัสดีครับติวเตอร์นะครับ
สวัสดีครับ ยิมยิมนะครับ
เอาเป็น ช็อกโกแลตดูไบ
เฮ้ยเหมือนกันเลย
อ้าว อ้าว ชื่อ
คือแรกผมคิดอยู่ว่า
คือ
คือแรกผมคิดอยู่ว่า ชื่อช็อกโกแลตดูไบหรือมันมีอีกชื่อหนึ่งที่มันเป็นแบบสีเขียวแต่ผมก็ ก็ไม่แน่มันชื่ออะไรไม่รู้
คือ อ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ
ไหนต้องอธิบายด้วยว่าทำไมช็อกโกแลตดูไบ
คือ มัน มี texture ที่แบบ ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อย ยิ่งแบบอยากเคี้ยวต่อไปเรื่อยๆใช่
หรอ คือต้องบอกว่าช็อกโกแลตดูไบมันมี texture เยอะแล้วก็มันแบบกรอบๆนุ่มนิ่มแบบน่ากินต่อ
คือ ที่เราเนี่ยพวกเราสองคนน่าจะอยากกินเอง
ไม่ใช่อยากกินช็อกโกแลต ผมอยากกินข้าว
หิวข้าวแหละ ครับผม เอา
ผมก็กอดเขาแทนช่อดอกไม้
ผมก็จุ๊บเขาแทนช่อดอกไม้
เลยอ่ะจุ๊บเลย
คืออยู่หน้ากล้องไม่ได้ไง
หลังกล้องไงอยู่หลัง
คืออย่างหลังกล้องได้แบบนี้
อ่ะทุกคนหันหลังทุกคนหันหลัง
ไม่ได้คือเดี๋ยวทุกคนเห็น ครับผมแล้วก็ผมมีอีกหนึ่งอย่าง ไปกิน ข้าวดีๆด้วยกันไปกินอาหารดีๆด้วยกันใช่
หรอ
คือเมนูอะไรก็ได้
แล้วยิมกินเหรอ
อ้าว
จากการที่มองตาสักทีนี้
เราจะไม่กินใช่ไหม
ก็ได้ก็ถ้าเกิดมีสิ่งที่ยิมกินได้ก็กินแต่ไม่ใช่เอาอะไรมาให้ยิมกินหรือเปล่า
อ่า อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ ที่อยากกินอะไรหรือเปล่าวะ
<laughs> ไข่เจียว
ใช่ เฮ้ยบอกรักเขาไม่ให้บอก
ไม่ใช่บอก
อ๋ออ๋อ
เนี่ยเขาไม่อยากให้ผมกอดทุกคน
ไม่ใช่ใจเย็นๆสิลูก
<laughs>
จีบใส่ยิมมีไหม
จีบใส่หญิงได้ไหม
เออจีบแฟนครับจีบ
อ่ะอ่ะลองหามุกจีบแฟนคลับหน่อยหนึ่งอันป่ะ
มุกจีบแฟนคลับบอก
จีบยิมก็ได้
คือเรื่องมุกนี่เป็นอะไรที่ยากสำหรับผมมากๆเลย
แต่แล้วจีบยังไง
เราจะจีบยังไง
คือ จีบไม่เป็นจุ๊บแทนได้ไหม
เอ๊ะอ่ะก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เสรีแฮชแท็กจุ๊บเสรี
คือพูดแล้วทำแน่นอน แต่ตอนนี้แบบมันอยู่หน้ากล้องไงมันแบบมันเป็นสื่อไงเราแบบ อ่ะปิดกล้อง อ้าวเปิดทำไมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาหลบผมอ่ะ
<laughs> ก็เมื่อกี้กล้องเขาเปิดอยู่
อ้าว
ไม่พี่กดหยุดแล้ว
เนี่ยถ้าปิดผมจุ๊บจริง
เออ
เห็นไหมแอบเปิด เนี่ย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  ไม่ได้ละไว้ใจไม่
มาม
หยุด record แล้วแม่ดูแม่ดูให้ความ
ได้ ไม่จริง
อืม
ปลอดภัยเป็นศูนย์
เห็นไหม แปลก
อ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับ
ครับ
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm this lonely night. I love you, baby.